สวัสดีครับ ใหม่หมีพยากรณ์ขอรายงานตัวนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันนะครับ ว่าภาพรวมของคนเกิดทั้ง เจ็ด วัน ประจำวันที่ ห้าถึงสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นั้นจะออกมาเป็นอย่างไร สำหรับใครนะครับผมที่อยากกดข้ามไปที่วันเกิดของคุณ สามารถกดได้จาก time stamp ที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยครับ เช้าวันอาทิตย์ครับ ภาพรวมประจำวันที่ ห้าถึงสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีอะไรรอคุณอยู่นั้น เราไปเริ่มจากเรื่องราวเด่นๆก่อนเลยนะครับ เช้าวันอาทิตย์ครับผมขึ้นไพ่สุ่มไฟขึ้นมาเสี่ยงทายขึ้นมาเย็นชาขึ้นมาเนี่ยมันขึ้นทั้งเย็นๆแล้วก็ขึ้นทั้งร้อนๆเลยนะครับผมแต่ที่เด่นเนี่ยคือเรื่องของการเสี่ยงทายอาทิตย์นี้ครับผมเหมาะกับการเสี่ยงทายมากๆถ้าคุณมีโอกาสได้ไปจุดธูปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เสี่ยงทายเนี่ยจะส่งผลดีกับคุณมากๆและถ้าอาทิตย์นี้ครับผมคุณมีเหตุการณ์ที่จะต้องแข่งขันโดยการใช้ความแน่วแน่แล้วก็สติปัญญาของคุณเนี่ยคุณจะประสบความสำเร็จเช่นกันการใช้วาจาที่เฉียบขาดนะครับผมแล้วก็หนักแน่นของคุณเนี่ยจะนำเรื่องราวดีๆมาให้คุณในอาทิตย์นี้นะครับต่อไปเราไปดูกันนะครับผมว่าต้องระวังอะไรบ้างนะครับเช้าวันอาทิตย์ครับผมขึ้นไพ่ผูกมัดขึ้นมาตลบตะแลงขึ้นมาและทางแยกขึ้นมาถึงแม้นะครับผมก่อนหน้านี้บอกไปว่าคำพูดของคุณเนี่ยจะนำสิ่งดีๆมาให้แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นดาบสองคมต้องระวังดีๆคิดดีๆก่อนพูดนะครับผมถ้าพูดแล้วใช้คำพูดที่ดีเนี่ยมันก็จะนำความสำเร็จมาให้คุณแต่ถ้าสมมุติคุณพูดด้วยความไม่ระวังเนี่ยแล้วพูดเพื่อที่จะปะทะอย่างเดียวเนี่ยมันก็จะส่งผลที่ไม่ดีกับคุณเช่นกันนะครับผมขึ้นผูกมัดขึ้นมาคุณมีข้อผูกมัดหรือว่าสัญญาอะไรกับใครไว้หรือเปล่าดูเรื่องนั้นให้อย่างรอบคอบนะครับอย่าให้สิ่งเสียนั้นเนี่ยกลับมาเล่นงานคุณได้ที่หลังหรือว่าถ้าท่านใดครับผมอาทิตย์นี้จะมีเซ็นสัญญานะครับก็อยากจะให้สแกนดีๆก่อนอาจจะมีบางจุดที่เขาอาจจะเอาเปรียบเราได้เช่นกันสุดท้ายขึ้นทางแยกขึ้นมาเนี่ยคุณมีเกณฑ์จะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างที่มันค่อนข้างสำคัญแล้วถ้าคุณตัดสินใจผิดเนี่ยมันจะส่งผลเสียระยะยาวเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำให้ตัดสินใจดีๆอย่าใช้ความใจร้อนเข้าแลกจะดีกว่าเรามาดูกันต่อนะครับผมว่าไพ่อยากบอกอะไรบ้าง เช้าวันอาทิตย์ครับผมไพ่ขึ้นมานะครับผมครอบครัวเฉลิมฉลองและความตายขึ้นความตายขึ้นมาเนี่ยอย่าเพิ่งกลัวเนาะผมมองเป็นในเรื่องของอุบัติเหตุมากกว่าขึ้นความใจร้อนขึ้นมาขึ้นความปะทะขึ้นมาเนี่ยมันก็ทำให้ก่อเกิดความตายได้เพราะฉะนั้นถ้าท่านใดขับรถนะครับผมอยากจะให้ระวังดีๆเพราะว่ามันขึ้นครอบครัวขึ้นมามันขึ้นเฉลิมฉลองขึ้นมาคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้ไปเฉลิมฉลองหรือว่ามีได้ยินข่าวดีกับครอบครัวเพราะฉะนั้นเนี่ยเฉลิมฉลองได้แต่ว่าเวลาขับรถก็ระวังนะครับผมอ่ะสุดท้ายแล้วเราไปดูกันนะครับผมว่าควรไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรนะครับ ขึ้นสนุกสนานขึ้นหักหลังแล้วก็ขึ้นเชื่องช้าผมมองเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเด็กมีความสนุกสนานหรือว่าถ้าเป็นเทพก็เป็นเทพที่บันเทิงนะครับผมแล้วก็เป็นสายศิลปะผมมองเป็นพระแม่สุรสวตีเนาะหรือว่าพระแม่ลักษมีนะครับผมหรือแม้กระทั่งไอ้ไข่เช่นกันนะครับผมขึ้นไพ่หักหลังมาเนี่ยผมเห็นเป็นพระราหูปู่ท้าวเวสสุวรรณหรือว่าจะเป็นวิญญาณนักรบก็ได้เช่นกันนะครับผมขึ้นเชื่องช้าขึ้นมาเนี่ยผมมองเป็นพระพุทธรูปที่มีอายุค่อนข้างเก่าแก่หรือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ค่อนข้างมีอายุ ชาววันอาทิตย์ครับผมนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดได้นะครับผมก็อันนั้นแหละครับผมเป็นสิ่งที่ไพ่พยายามจะบอกคุณนะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับชาววันอาทิตย์ครับ ชาววันจันทร์ครับภาพรวมประจำวันที่ ห้าถึงสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีอะไรรอคุณอยู่นั้นเราไปเริ่มจากเรื่องราวเด่นๆก่อนเลยนะครับชาววันจันทร์นะครับผมขึ้นหนักหน่วงขึ้นมาขึ้นศิโรราบขึ้นมาและขึ้นทุกระทมขึ้นมาปัญหาเนี่ยยังคาราคาซังอยู่แต่ไพ่บอกว่าสิ่งที่คุณแบกรับเอาไว้เนี่ยศัตรูหรืออะไรที่ทำให้คุณทุกข์ใจมาตลอดอาทิตย์นี้จะคลี่คลายลงจากหนักจะกลายเป็นเบานะครับจากที่เขาเนี่ยเป็นตัวบูลลี่หรือว่าเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจหรือเป็นมีปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เข้ามาทำให้คุณไม่สบายใจเนี่ยจากหนักจะกลายเป็นเบาเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ฮึบสู้และอยากจะให้อดทนนิดนึงนะครับอาทิตย์นี้จากสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยมันจะเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับต่อไปเราไปดูกันนะครับผมว่าต้องระวังอะไรบ้าง ชาววันจันทร์นะครับผมขึ้นควบคุมร่วมมือและสมาธิหลักๆเลยนะครับผมอาทิตย์นี้อยากจะให้ระวังคนการเจรจาการต่อรองนะครับผมระวังถูกคนควบคุมระวังถูกคนเอาเปรียบการร่วมมือการทำสัญญาเนี่ยเขาเอาเปรียบเราหรือเปล่าเช็คสัญญาดีๆอาทิตย์นี้เดียวกับคนค่อนข้างเยอะระวังเรื่องอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงและที่สำคัญเราต้องมีสติให้มากๆไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะเอาเปรียบเราได้นะครับต่อไปนะครับผมเราไปดูกันเลยนะครับผมว่าไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมนะครับชาววันจันทร์นะครับผมขึ้นไพ่หมดเวลาขึ้นมาสนุกสนานขึ้นมาโหยหาขึ้นมาเราอาจจะมีญาติผู้ใหญ่ที่เขาเหงาๆเนาะช่วงนี้ไพ่บอกว่าแวะเวียนไปหาเขาหน่อยก็จะดีหรือว่ามีงานอะไรบางอย่างเนี่ยครับผมที่มันจะต้องรีบส่งรีบทำแล้วแต่คุณยังจะยื้อเวลาอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับผมไพ่ก็บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวมันจะไม่ทันเอาแล้วเดี๋ยวมันจะแย่เอานะรีบทำให้เสร็จภายในอาทิตย์นี้มันจะเป็นอันดีกว่าคุณลองนึกดูนะมีใครที่ทักมาหาคุณว่าแบบให้ไปเยี่ยมหน่อยแล้วคุณไม่ได้ไปสักทีหรือว่าทักมาหาคุณถามว่าแบบคุณเป็นยังไงบ้างช่วงนี้สบายดีไหมแล้วคุณยังไม่ได้มีโอกาสตอบก็แวะเวียนไปหาเขาบ้างก็จะเป็นอันดีแล้วถ้างานไหนคุณยังไม่ได้ทำเนี่ยก็รีบเก็บให้เสร็จก่อนดีกว่าเดี๋ยวมันจะเสียหายนะครับผมสุดท้ายเราไปดูกันนะครับผมว่าชาววันจันทร์นะครับผมจะมูเสริมเติมแต่งในเรื่องอะไรได้บ้างชาววันจันทร์ครับผมขึ้นรักสามเศร้าขึ้นมาขึ้นไสยศาสตร์ขึ้นมาขึ้นอำนาจขึ้นมานะครับระวังนะครับเรื่องเสน่ห์นะถ้าคุณมี plan จะไปเสริมเสน่ห์อยากจะให้ดูดีๆว่าเจ้าที่คุณลงเนี่ยไว้ใจได้ไหมว่าเขาขาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมหรือว่ามีเทาๆขึ้นมาหรือเปล่าหรือว่าถ้าคุณไม่มายกับการลงเทาๆเนี่ยก็ดูดีๆว่าแบบผลที่ตามมามันโอเคไหมนะครับผมขึ้นอำนาจขึ้นมาแนะนำนะครับผมพระแม่อุมาหรือว่าพระศิวะแม้กระทั่งปู่ท้าวเวสสุวรรณให้พลังอำนาจให้บุญบารมีนะครับผมจะคุยงานกับใครจะดีลกับใครนะเขาก็ให้ความนับถือแล้วก็ไม่เอาเปรียบเราแต่ว่าที่สำคัญเนี่ยเรื่องความรักนะครับผมอย่าเพิ่งไปมูช่วงนี้เนาะแล้วก็เรื่องเมตตาเนี่ยพักไว้ก่อนอาทิตย์นี้ก็ถือว่าจะเป็นอันดีเหมือนไพ่แวะแอบมาเตือนนิดนึงนะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับชาววันจันทร์ ชาววันอังคารครับภาพรวมประจำวันที่ ห้าถึงสิบเอ็ด พฤษภาคม สอง องพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีอะไรรอคุณอยู่นั้น เราไปเริ่มกันเลยนะครับผมกับเรื่องราวเด่นๆนะครับชาววันอังคารครับผมขึ้นโชคลาภขึ้นมาขึ้นอธิษฐานขึ้นมาขึ้นกับดักขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับผมว่าอาทิตย์นี้คุณเนี่ยค่อนข้างเด่นเรื่องโชคลาภขึ้นรวยขึ้นมาด้วยนะครับผมอธิษฐานขึ้นมาเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านคุณครับไม่ต้องไปไหนไกลเลยครับผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านเราถ้าคุณคิดว่าเอ้ยแต่ใหม่ครับผมเราไม่ได้มีบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเลยนะครับเจ้าที่ครับขอได้เช่นกันแต่ในขณะเดียวกันนะครับผมขึ้นกับดักมาเนี่ยหิ้งบูชาที่บ้านเนี่ยคุณได้ทำความสะอาดบ้างไหมหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เนี่ยเราทำให้เขาดีไหมเราขอพรกับเขาได้อาทิตย์นี้นะครับผมแล้วเขาก็พร้อมที่จะช่วยเหลือเราแต่ทำความสะอาดหิ้งให้เขานิดนึงเนาะแล้วมันจะค่อนข้างดีต่อไปเรามาดูในส่วนของเรื่องที่ต้องระวังกันบ้างครับชาววันอังคารครับผมขึ้นสมาธิขึ้นมาขึ้นอัตคัดขึ้นมานะครับผมแล้วก็ขึ้นพลิกแพลงขึ้นมาสิ่งที่คุณต้องระวังเลยนะครับผมคือเรื่องเงินในกระเป๋าของคุณมีโอกาสที่เงินมันจะหายไปได้อย่างรวดเร็วต้องมีสมาธินะครับผมมีรายจ่ายเข้ามาเนี่ยพลิกแพลงนิดนึงอะไรจำเป็นอะไรไม่จำเป็นเอาไว้ก่อนได้ไหมหรือว่าถ้าสมมติจะต้องใช้จ่ายจริงๆเนี่ยเราเปลี่ยนไปเป็นแบบที่แบบมีราคาถูกลงนิดนึงได้ไหมจะได้หมุนเงินได้สะดวกอันนี้รวมไปถึงเรื่องของการลงทุนด้วยเช่นกันจำเป็นต้องเป็นสเปคนี้ไหมเราลดสเปคได้ไหมให้มันถูกลงเพื่อที่จะทำให้เงินในกระเป๋าหรือว่า cash flow เนี่ยมันสะดวกขึ้นนะครับต่อไปนะครับผมเราไปดูกันว่าไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมนะครับชาววันอังคารนะครับผมขึ้นของมีค่าขึ้นเสแสร้งแล้วก็ขึ้นแย่งชิงขึ้นมาในเรื่องของความรักอยากจะให้ระวังนิดนึงบางทีคนโสดมีคนเข้ามาเนี่ยเขาจริงใจหรือเปล่าหรือว่าคนโสดมีคนเข้ามาเนี่ยเขามีเจ้าของแล้วหรือยังเราอาจจะต้องเป็นมือที่สามเขาหรือเปล่านะครับผมแล้วก็คนมีคู่เนี่ยครับผมเออดูดีๆนะครับผมว่ามีคนเข้ามาเนี่ยเขามาดีหรือเปล่าคู่ของคุณเนี่ยพวกนี้มีคนเข้ามาหาเขาไหมแล้วเข้ามาดีไหมเอาเปรียบคุณหรือเปล่าเนี่ยอยากจะให้ระวังเรื่องคนดีๆนะครับผมสุดท้ายนี้ครับผมเราไปดูกันนะครับผมว่าควรจะไหว้หรือว่ามูเสริมเติมแต่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านใดได้บ้างนะครับชาววันอังคารครับผมขึ้นอยุติธรรมขึ้นฟูมฟักและขึ้นความลับที่ขึ้นหัวมาอย่างหนึ่งเลยเนี่ยคือย่านาคเนาะวัดมหาบุตรนะครับผมอาจจะไปขอเรื่องความเมตตาขอเรื่องความรักคนวันอังคารบางท่านที่ดูอยู่ตอนนี้ครับผมอาจจะมีความต้องการที่อยากจะมีลูกอาจจะอยากมีน้องนะครับผมก็ไปขอกับย่านาคได้เช่นกันแต่ว่าที่ขึ้นความลับกับอยุติธรรมเนี่ยอันนี้น่าสนใจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านทำให้สะอาดขึ้นทำให้ดีขึ้นและจะส่งผลดีหรือลองหาจุดมูเตลูจุดไหว้ลับๆที่คนอาจจะยังไม่ค่อยได้ไปเห็นเยอะครับถ้าเราไปบุกเบิกก่อนขอเรื่องโชคลาภและเรื่องการเงินได้ก็ยิ่งดีก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับชาววันอังคารนะครับชาววันพุธครับภาพรวมประจำวันที่ ห้าถึงสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีอะไรรอคุณอยู่นั้นเราไปเริ่มกับเรื่องราวเด่นๆก่อนเลยนะครับชาววันพุธครับผมขึ้นเชื่องช้าขึ้นมาขึ้นของมีค่าขึ้นมาขึ้นอธิษฐานขึ้นมามีบางอย่างที่คุณทำสูญหายไปแล้วคุณต้องการมันคืนไหมครับหามันกี่รอบแล้วก็หาไม่เจอสักทีหรือว่า สำหรับคนที่มีคู่นะครับผมรอให้ใครเนี่ยมาขอแต่งงานสักทีอาจจะได้รับฟังข่าวดีในเรื่องนั้นๆของที่หายไปก็อาจจะได้เจอขึ้นมาเหมือนกันครับผมชาววันพุธถ้ามีโอกาสไปมูเตลูไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยขอเรื่องพวกนี้ครับผมลองขอดูเขาจะช่วยเราอีกแรงหนึ่งทีเนี้ยเรามาดูกันนะครับผมว่าต้องระวังในเรื่องของอะไรบ้างนะครับชาววันพุธนะครับผมขึ้นทรัพย์สมบัติขึ้นความลับแล้วก็ขึ้นเฉลิมฉลองอาทิตย์นี้อยากจะให้ระวังเรื่องการใช้เงินมากๆหรือว่าการลงทุนอะไรใหญ่ๆเนี่ยถ้าเป็นไปได้เลื่อนไปก่อนและอาทิตย์นี้ครับผมก็ระวังอย่าดื่มจนเกินตัวแล้วก็ที่สำคัญการที่คุณเนี่ยไปดื่มไปมึนไปเมาเนี่ยอาจจะเผลอพูดอะไรบางอย่างที่คุณไม่ควรพูดเพราะฉะนั้นเนี่ยระวังเรื่องการใช้คำพูดด้วยอีกนิดนึงก็จะดีต่อไปเลยครับผมเราไปดูกันว่าไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมนะครับชาววันพุธครับผมขึ้นผลิบานขึ้นมาขึ้นเสี่ยงทายขึ้นมาขึ้นอายุที่ทำขึ้นมาอย่างที่บอกเนาะขอพรนะครับบางอย่างที่คุณต้องการเนี่ยไม่มาสักทีเดี๋ยวมันก็จะมาเนาะลองขอพรหรือว่าอยากจะเสี่ยงโชคนะครับผมเสี่ยงทายอาทิตย์นี้ก็ค่อนข้างโดดเด่นเช่นกันอย่างที่บอกท่านใดรอความคืบหน้าทางด้านความรักเนี่ยก็จะผลิบานนะครับผมมีโอกาสจะพัฒนาขึ้นค่อนข้างดีแต่ในขณะเดียวกันอย่างที่บอกนะครับอายุติธรรมเนาะระวังเรื่องการโดนเอาเปรียบนะครับผมจะลงทุนจะเจรจาจะทำอะไรเนี่ยระวังดีๆนะครับผมเช็คให้ชัวร์อย่าให้เขาเอาเปรียบเราได้นะครับสุดท้ายนี้เราไปดูกันนะครับผมว่าไพ่อยากให้เรามูเสริมเติมแต่งหรือว่าไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเพิ่มเติมนะครับ ขึ้นเบื้องหลังมาขึ้นสีโรราบมาขึ้นท้าวเวสสุวรรณมาแนะนำให้ไปไหว้ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับผมขจัดปัดเป่านะครับผมคนที่จะมาเอาเปรียบเรานะครับทางด้านการงานและการเงินเนี่ยขอให้ปู่ช่วยสแกนคนให้หน่อยที่เข้ามาสีโรราบขึ้นมานึกถึงพระแม่อุมาหรือว่าองค์พ่อศิวะนะครับผมขจัดปัดเป่าคนไม่ดีออกไปนะให้เขาสีโรราบกับเราและให้เรามีอำนาจบารมีนะครับผมสุดท้ายขึ้นเบื้องหลังมาเนี่ยไปปิดทองพระนิดนึงนะครับผมหรือว่าพระคนไม่รู้จักเยอะก็ดีนะครับใกล้วัดใกล้บ้านเราอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับผมไม่ต้องให้คนรู้จักเยอะก็ได้ไปขอพรกับเขาหน่อยแล้วก็บอกเขาว่าถ้าสำเร็จเนี่ยเราจะมาปิดทองเพิ่มอะไรก็ว่าไปก็ถือว่ามีโอกาสเนี่ยได้กระจายกระจายไปฟื้นฟูศาสนากันด้วยนะครับผมก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับชาววันพุธนะครับชาววันพฤหัสนะครับผมภาพรวมประจำวันที่ ห้าถึงสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีอะไรรอคุณอยู่นั้นเราไปเริ่มกันกับเรื่องราวเด่นๆก่อนเลยนะครับ ชาววันพฤหัสนะครับผมขึ้นสมดุลขึ้นมาขึ้นฉับพลันขึ้นมาขึ้นสาลิกาลิ้นทองอาทิตย์นี้ถือว่าค่อนข้างโดดเด่นเรื่องการงานการเจรจานะครับผมมีปัญหาอะไรเข้ามาแบบฉับพลันเนี่ยคุณสามารถแก้ไขมันได้โดยการใช้คำพูดโดยการใช้วาจาของคุณอะไรที่มีปัญหาเข้ามาเนี่ยต้องการให้คุณแก้เนี่ยคุณจะสามารถแก้มันได้ดีอะไรที่มันขาดสมดุลเข้าไปเนี่ยคนทะเลาะกันคุณสามารถเจรจาไกล่เกลี่ยให้เขาเนี่ยกลับมาโอเคกันได้แต่ถ้าไม่ใช่เรื่องคุณก็อย่าไปยุ่งดีกว่าผมแนะนำอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาต่างๆที่เข้ามาโดยไม่ได้ตั้งตัวเนี่ยตั้งรับเอาไว้ดีๆนะครับผมคุณจะสามารถแก้ไขมันได้แต่ก็ขอให้มีสติด้วยเช่นกันอาทิตย์นี้เนี่ยอยากจะเจรจากับใครนะครับผมอยากจะขอความช่วยเหลือดีลธุรกิจอะไรเนี่ยทำได้เลยนะครับผมสาลิกาลิ้นทองขึ้นมาเนี่ยผมไม่ห่วงเลยครับผม ต่อไปนะครับเราไปดูกันว่าไพ่อยากให้ระวังเรื่องอะไรบ้างในอาทิตย์นี้นะครับสิ่งที่คุณต้องระวังนะครับผมขึ้นควบคุมขึ้นมาขึ้นจมดิ่งขึ้นมาขึ้นสติปัญญาขึ้นมาคำพูดของคุณดีก็จริงแต่ว่าคุณคิดไตร่ตรองดีแล้วใช่ไหมระวังถูกคนควบคุมระวังถูกคนเอาเปรียบระวังถูกคนพูดบั่นทอนเราไปช่วยเขาเนี่ยอย่าไปช่วยเหลือเขาด้วยจิตใจที่ดีแต่เขาไม่เห็นค่าของเราเนี่ยทำให้เราจมดิ่งได้เพราะฉะนั้นเนี่ยระวังเรื่องอารมณ์ด้วยแล้วก็ระวังเรื่องการใช้ความคิดดีๆก่อนจะสื่อออกมาเป็นคำพูดแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยระวังโดนคนเอาเปรียบได้เช่นกันนะครับต่อไปนะครับผมเราไปดูกันเลยว่าไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมนะครับชาววันพฤหัสนะครับผมไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมขึ้นผูกมัดขึ้นมาขึ้นของขวัญขึ้นมาขึ้นป่าวประกาศขึ้นมานะครับจะเจรจาสามารถเจรจาได้แต่เช็คเรื่องสัญญาดีๆก่อนคุณก็จะสามารถสแกนมันแล้วก็ไปต่อได้แน่นอนเพียงแต่ว่าระวังเรื่องข้อผูกมัดอะไรนิดนึงระวังคนมาพูดแล้วไม่ได้ทำตามหรือว่าไม่ได้ confirm แล้วมันไม่มีสัญญาอะไรมาผูกมัดอย่างนี้ก็ต้องก็สามารถระวังได้เช่นกันแล้วก็อยากบอกเพิ่มเติมก็คืออาทิตย์นี้ครับผมจะมีเรื่องราวดีๆหรือว่าการที่คุณช่วยเหลือคนอื่นหรือสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันจะส่งผลดีกับคุณในอาทิตย์นี้เช่นกันนะครับผมคุณอาจจะได้รับข่าวดีจากคนใกล้ตัวก็ได้อ่าสุดท้ายนี้เราไปดูกันนะครับผมว่าชาววันพฤหัสเนี่ยควรมูเสริมเรื่องอะไรบ้างแล้วก็ไหว้กับท่านใดนะครับ ชาววันพฤหัสนะครับผมขึ้นเครียดขึ้นเติมแต่งขึ้นตัดขาดขึ้นมาเติมแต่งอันนี้เป็นองค์พระแม่ลักษมีแน่นอนเสริมเรื่องเมตตามหานิยมนิดนึงนะครับผมเจรจากับใครเนี่ยเรามีสาริกาลิ้นทองแล้วเสริมพระแม่ลักษมีเข้าไปอีกจะทำให้ดีลงานจะทำให้คุยงานจะทำให้ประสานงานง่ายยิ่งขึ้นนะครับผมขึ้นตัดขาดขึ้นมาขึ้นเครียดขึ้นมาเนี่ยแนะนำให้ไหว้ปู่ชีวกนิดนึงเสริมเรื่องสุขภาพนะครับผมนะอาจจะมีความเครียดอาจจะมีความกังวลวิตกกังวลนะครับผมอาจจะทำงานหนักเยอะจนเกินไปปู่บอกว่าให้ไหว้ปู่หน่อยให้ปู่ช่วยดูแลในเรื่องของสุขภาพนิดนึงนะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับเช้าวันพฤหัสนะครับเช้าวันศุกร์ครับภาพรวมประจำวันที่ ห้าถึงสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีอะไรรอคุณอยู่นั้นเราไปเริ่มกันกับเรื่องราวเด่นๆก่อนเลยนะครับขึ้นโด่งดังขึ้นหลอกหลอนขึ้นถูกใจนะครับผมชาววันศุกร์ครับผมอาทิตย์นี้มีโอกาสที่คุณจะโด่งดังเป็นพลุแตกไม่ว่าจะเป็นในที่องค์กรของคุณเนี่ยก็จะเป็นที่ถูกใจของคนจะทำโปรเจกต์อะไรเนี่ยก็จะเด่นนะครับผมหรือว่าโปรเจกต์ที่ทำอยู่เนี่ยที่รอผลอยู่ก็จะได้รับผลดีกลับคืนมาเป็นที่ถูกใจของผู้คนแล้วก็เรื่องความรักเช่นกันก็จะสมหวังเช่นกันในอาทิตย์นี้ขึ้นหลอกหลอนขึ้นมาเนี่ยผมมองว่าเป็นเรื่องของความฝันฝันเนี่ยจะบอกโชคลาภฝันแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยหรือว่าวิญญาณต่างๆเนี่ยจะเข้ามาให้โชคให้ลาภของคุณผ่านทางความฝันนะครับผมหรือว่าเป็นเรื่องของเจ้าที่ที่บ้านเช่นกันสามารถขอพรกับเจ้าที่ที่บ้านเขาก็จะนำโชคลาภมาให้คุณนะครับต่อไปเราไปดูในส่วนของเรื่องที่ต้องระวังกันบ้างครับ ชาววันศุกร์นะครับผมขึ้นดึงดูดขึ้นความตายและขึ้นรอคอยอย่างที่บอกความรักของคุณเนี่ยเสน่ห์ของคุณเนี่ยค่อนข้างเด่นแต่ก็ดูดีๆว่าคนที่เข้ามาเนี่ยไว้ใจได้ไหมเขามีเจ้าของหรือยังหรือว่าเขาเอ่อป้องกันดีไหมนะครับผมเพราะว่ามันจะค่อนข้างเด่นเรื่องความเสน่หาด้วยความตายแล้วก็รอคอยถ้ามีโอกาสเนี่ยทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรนิดนึงช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่แบบเจ้ากรรมนายเวรมาขอส่วนบุญส่วนกุศลเขาจะนำวิบากกรรมมาให้เราถ้าเป็นไปได้เนี่ยชาววันศุกร์ครับทำบุญสังฆทานและกรวดน้ำด้วยนะครับผมให้กับเจ้ากรรมนายเวรคุณจะเป็นอันดี นะครับผมระวังเรื่องเคราะห์เรื่องการขับรถแล้วก็เรื่องอุบัติเหตุบนท้องถนนนะครับผมขับรถก็ระวังมีสติดีๆนะครับสำหรับชาววันศุกร์ต่อไปเราไปดูกันเลยว่าไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมนะครับชาววันศุกร์ครับผมไพ่อยากบอกเพิ่มเติมนะครับผมขึ้นเก็บออมขึ้นปลดล็อกและขึ้นผูกมัดช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ยังไม่เหมาะกับการใช้เงินเท่าไหร่นักเพราะว่าในอนาคตขึ้นมาว่าอาจจะมีเกณฑ์ต้องใช้เงินค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเก็บออมได้เก็บออมก่อนในส่วนของอาทิตย์นี้นะครับผมบางอย่างที่มันยังคาราคาซังค้างคาอยู่ในใจมีปัญหาบางอย่างที่ยังแก้ไม่ได้เนี่ยขึ้นปลดล็อกขึ้นมาคุณมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จนะครับผมหรือว่าหาทางออกมันได้นะลองปรึกษาคนใกล้ตัวดูบางทีขึ้นผูกมัดขึ้นมาเนี่ยความคิดของคุณเนี่ยอาจจะจดจ่ออยู่กับความคิดมุมเดิมๆที่คุณอาจจะต้องปรับนิดนึงแล้วทุกอย่างมันจะแบบ work out ทุกอย่างมันจะโอเคเพียงแต่คุณลองตั้งสติดีๆหรือว่าขอความช่วยเหลือจากคนใกล้ตัวก็ได้นะครับสุดท้ายนี้เราไปดูกันนะครับผมว่าชาววันศุกร์เนี่ยควรมูเสริมเติมแต่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรบ้างนะครับชาววันศุกร์ครับผมขึ้นตัดสินขึ้นมาขึ้นพรหมลิขิตขึ้นมาขึ้นตัดขาดขึ้นมานะครับผมชาววันศุกร์ก็มีโอกาสนะครับผมที่จะเป็นสายยานปู่ย่าพญานาคไปไหว้ไปขอเขานิดนึงเรื่องการเงินเรื่องการงานแล้วก็เรื่องเสน่ห์นะครับแล้วก็อย่างที่บอกเนาะอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรนิดนึงนะครับผมแล้วก็บอกว่าเจ้ากรรมนายเวรที่จะนำวิบากมาให้เราเราอุทิศให้คุณแล้วนะจากสิ่งที่หนักนั้นมันก็จะกลายเป็นเบานะครับผมหรือว่าอาจจะคลี่คลายลงได้อย่างดีนะครับผมแล้วก็แนะนำให้ไปไหว้ศาลหลักเมืองนิดนึงเสริมความมั่นคงให้กับคุณนะครับในอาทิตย์นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับชาววันศุกร์นะครับชาววันเสาร์ครับภาพรวมประจำวันที่ ห้าถึงสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีอะไรรอคุณอยู่นั้นเราไปเริ่มกันเลยนะครับผมกับเรื่องราวเด่นๆนะครับ ชาววันเสาร์นะครับผมอาทิตย์นี้ขึ้นโชคลาภขึ้นมาขึ้นตาสว่างขึ้นมาขึ้นสาลิกาลิ้นทองขึ้นมานะครับผมการเจรจาจะนำความสำเร็จมาให้คุณนะครับผมขึ้นตาสว่างขึ้นมาเนี่ยคุณจะสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยสามารถสื่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ด้วยแล้วก็มีปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ยจะเจอทางออกนะครับผมแล้วก็แก้ไขปัญหามันได้มีเซนส์แรงสื่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้มีสาลิกาลิ้นทองเจรจาค่อนข้างดีประสบความสำเร็จที่สำคัญขึ้นโชคลาภขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างเด่นเลยนะเรื่องโชคลาภเนี่ยขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้โดยเฉพาะเรื่องการงานการเงินเนี่ยนะครับผมแล้วก็โชคลาภโดยรวมเนี่ยก็สามารถขอได้เช่นกันถือว่าเป็นอาทิตย์ที่ค่อนข้างเด่นเลยนะครับผมสำหรับชาววันเสาร์นะครับต่อไปเราไปดูกันนะครับผมว่าไพ่อยากเตือนอะไรบ้างนะครับชาววันเสาร์นะครับผมสิ่งที่ต้องระวังนะขึ้นพังขึ้นมาพลิกแพลงขึ้นมาฉับพลันขึ้นมานะครับผมปัญหาใหญ่ๆที่เข้ามาโดยไม่ได้ตั้งตัวเราจะต้องปรับตัวจะต้องพลิกแพลงมีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอะไรที่เรา plan ไว้แล้วและคิดว่าแบบเออมันต้องเป็นอย่างนี้แน่นอนนะครับผมสุดท้ายมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นแต่อาทิตย์นี้คุณค่อนข้างมีปฏิภาณไหวพริบที่ค่อนข้างดีสามารถพลิกแพลงปรับตัวได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ standby ดีๆมีสติเยอะๆแล้วคุณจะสามารถผ่านไปได้นะครับ โอเค ต่อไปเราไปดูกันว่าไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมนะครับ ชาววันเสาร์นะครับผมขึ้นสมบูรณ์ขึ้นมาของมีค่าขึ้นมาตัดสินขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างดีเนาะสมบูรณ์เนี่ยอะไรที่มันยังไม่ครบถ้วนนะครับผมโปรเจกต์อะไรที่มันยังไม่เสร็จเนี่ยอาทิตย์นี้มันจะค่อนข้างคลี่คลายนะครับผมขึ้นของมีค่าขึ้นมาจะได้รับผลการตอบรับที่ดีเจ้านายหรือว่าคนที่ร่วมทีมด้วยเนี่ยจะให้ความคุ้มครองแล้วก็ให้ความนิยมค่อนข้างชื่นชมเรามากๆนะครับผมตัดสินใจเนาะแต่ว่าไพ่ก็อาจจะแวะมาเตือนนิดนึงปัญหาต่างๆที่เข้ามาโดยไม่ได้ตั้งตัวเนี่ยตัดสินใจและแก้ไขมันดีๆสุดท้ายนี้นะครับผมเราไปดูกันว่าชาววันเสาร์เนี่ยควรมูเสริมเติมแต่งอะไรบ้างนะครับ อธิษฐานโหยหาและหลอกหลอนนะครับไหว้เจ้าที่ญาติสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าคนในครอบครัวที่ล่วงลับไปแล้วไปไหว้ขอพรกับเขาได้นะครับทำบุญให้เขานิดนึงก็จะดีในอาทิตย์นี้นะครับผมขึ้นหลอกหลอนอธิษฐานมาผมมองว่าเป็นเจ้าที่นะหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บนหิ้งเรานี่แหละไม่ต้องไปไหนไกลเลยนะครับดูแลเขาดีๆขอเขาดีๆนะครับผมแล้วคุณก็จะได้ในสิ่งที่คุณหวังแน่นอนในอาทิตย์นี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับชาววันเสาร์นะครับ สุดท้ายนี้นี่ก็เป็นเพียงแค่คำทำนายเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ถึงแม้คำทำนายจะออกมาดีอย่างไรก็ตามแต่ถ้าคุณไม่ลงมือทำเนี่ยสิ่งดีๆเหล่านั้นก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับ ถ้าชอบรายการนี้ก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้กับช่อง SAMSEARN Official ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ใหม่หมีพยากรณ์ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ